พี่เขาเอาไส้กรอกมาทำอะไรอะเอาใส่ในถุงมือใส่ทีละนิ้วละนิ้วในถุงมือนะคะแล้ว
ครับให้มันเป็นเหมือนลูกมือ
แล้วเขาตอกไข่ใส่ลงไป
อ่า
แล้วก็ใส่ผักชีโรยข้างบน
ครับ
เฮ้ย
แล้วไปต้ม
ใช่ ออกมาเหมือนนิ้วอะ
เหมือนมือคนแต่เป็นอาหารเออแปลกดีนะ
ใช่ แล้วลองทำไหมคะ
ลองทำดูก็ได้เป็นอาหารแปลกไง
ค่ะลองทำดูนะ
ครับผมลองมาดูด้วยว่าจะเป็นออกมาลักษณะไหนครับ
มันจะเหมือนไหมคะมาดูกัน
ครับ ครับครับ
ตั้งน้ำเลยนะคะ
ครับผมเปิดไฟตั้งน้ำ
แล้วเราก็มายัดนิ้วกัน
ยัดนิ้ว
นี่ <laughs> มายัดยัดไส้กรอกใส่นิ้วถุงมือกันดีกว่า
ครับผม
ใส่ลงไปอย่างนี้นะคะดันเข้าไป
อ้าวนิ้วโป้งก่อน
นิ้วโป้งแล้วก็นิ้วชี้
ครับ
ก็คือมันเปียกน้ำหน่อยนะคะเพราะล้างมา
ครับ
มันก็เลยจะใส่ยากนิดนึง
นิ้วกลาง
นี่ นิ้วนางแต่หนูว่านิ้วก้อยจะฟิตหน่อยนะพี่
เหรอครับไม่เป็นไรดันๆเข้าแล้วกัน
ใช่ หืมอืม
ใหม่ๆก็ฟิตเป็นธรรมดาหนู
อะไรวะอะไรวะ
หมายถึงถุงมือมันใหม่ไง
นี่นะคะ
ครับ
อึ๊บอึ๊บแม่ได้ด้วยได้แล้วค่ะได้อย่างนี้แล้วนะคะเราก็จะใส่ผักชีลงไปเลยใส่ลงไปอย่างนี้เลยอ่ะโอ้มันก็จะเขียวตัว
ครับ ครับเอาผักชีใส่ ครับ อ่ะก็เขียวตัวเนาะ
อ่ะอ่ะ
เสร็จแล้วผมก็จะตอกไข่ใส่ผมซึ่งผมตอกรอไว้แล้วนะครับ
บึ๋ม
สองฟอง
โอ้สองฟองพอไหม
น่าจะใกล้เคียง
พอ ดูการใส่นะคะ
การใส่ของผมก็จะเลอะเทอะนิดนึง
บึ๋ม
ครับพอไหม
แค่นี้ใช่ไหม
เขาใส่สองอ่ะ
เอาอีกลูกหนึ่งก็ได้พี่เพราะว่ามันนิ้วนิ้วโป้งมันไม่ไม่มิดนิ้วโป้ง
อ่า ครับ
ฮึบอ่าค่อนข้างค่อนข้างมิดแล้วนะคะเราก็จะ
โอเค ครับผูกด้วยเชือก
ผูกด้วยเชือกนะคะ
ครับ
แบบนี้
นั่นแหละ
นี่เชือกที่เราเตรียมไว้นะคะ
ครับ
<laughs> ดูว่ามันจะเหมือนไหม
เป็นอะไรที่แปลกมากนะครับคุณผู้ชม
ต้องรัดให้แน่นๆนะคะเพราะว่ากันน้ำมันออกนี่วิธีมัด
ครับ โอเคโอ้
เรากลัวมันไหลนะ
ใครจะแก้เนี่ยอย่างเงี้ย
<laughs> มีดเลยค่ะมีดตัดออกได้เลย
โอเค
อ่าพอแล้วนะคะ
ได้ ครับ
เราก็จะไปเลยจุ่มเลยนะคะ
จุ่มเลยไม่ต้องรอน้ำกำลังเดือดพอดีใส่ได้เลย
นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ
น้ำร้อนพอดี
บึ้มอุ้ย
ได้อะ
เดี๋ยวเรามารอ
<laughs>
รอจนน้ำเดือดรอจนสุกค่อยเอาออกมาใช่ค่ะเอาออกมาให้ดูเนาะ
ตอนไข่สุกครับ ครับผมมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงจะออกมาน่าทานไหม
ใช่ค่ะ
นะครับมาลุ้นกันครับอ่ะสุกแล้วเนาะไข่มันแข็งครับ
สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา
พี่ปิดไฟก่อนด้วย
ได้ได้ได้ปิดเลยค่ะ
อ่า
โหพี่
ฮะ
มันจะแกะยังไงเนี่ย
ก็จะยากหน่อยตอนแกะนี่แหละ
เนาะ
ระวังร้อนนะครับสุกไหมไข่สุกไหม
สุกค่ะถุงมือก็สุก
เออจับเชือกนั่นแหละ
ว้ายร้อนอะ
ครับ
นี่นะคะ
ครับ
เราก็ฮึบ
เอาขึ้นมาก่อน
มันต้องรอเย็นไหมอะพี่
น่าจะรอให้เย็นหน่อยมั้ง
เนาะ
นี่ครับคุณผู้ชม เหมือนกันไหมครับเฮ้ยนี่นี่
เดี๋ยวเรามา
แมว
เดี๋ยวเรามาแกะถุงมือออกกันค่ะ
ครับแล้วจัดใส่จานแล้วค่อยมาดูกันครับอ่ะได้อย่างนี้แล้วนะครับ
ค่ะดูดูดู เดี๋ยวเราจะเทซอสนะคะ
ครับ
เขาเทไปเลยใช่ไหมพี่
เทไปอย่างเงี้ยยิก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 เงี้ย
ยิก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 อ๋อเราไม่ได้ซื้อซอสที่มันบีบได้อะพี่
เออไม่ได้ที่บีบไม่ได้ซื้อที่
ทำแบบนี้มันก็จะเทไม่ได้นะแล้วก็เทอย่างนี้ไปเลยนะคะ
อ่า ครับโอเคสวย
ลืมซื้อซอส
พอแล้ว
พอแล้ว
มันก็เหมือนนิ้วมือแล้วก็
แต่จะ แต่จะกินลงเบาแค่นั้นแหละ
<laughs> ครับ
อ่ะมา
คุณผู้ชมดูดิครับนี่ครับ
ล่ะพอถามพี่วินพี่วินบอกว่าเราคือนักทดลองเราต้องชิมได้
เราทดลองเราต้องชิมครับไม่ชิมไม่ได้นะครับ
อ่ะโอเคค่ะมา
นี่ อ่ะ
ถึงเวลาชิม
ครับ
เอาเหอะ
เอาเอออ่ะหนูเลือกเอาจะเอานิ้วไหน
หนูชอบนิ้วกลางค่ะ
เหรออืม
เอาเอาไม่ต้องใหญ่มากอาทิตย์เดียวพอพี่กับนิ้วกลางนี้เนี่ยอ่ะ
อุ้ยเอาหน่อยนึง อ้าวนิ้วเดียวเนี่ยนะมา
มันก็จะไม่มีรสชาติอะไรนอกจากมะเขือเทศนะคะ
ครับกับฮอทดอกเนาะ เชียส
ก็อร่อยตามภาษาไข่
อร่อยไป เหมือนอาหารเช้า นี่นะครับ
<laughs> ลองมาทำกันดูนะคะ
อุ้ยนิ้วขาดไปแล้ว
นิ้วกลางซะด้วย คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ